ภาพนี้มีการวางองค์ประกอบของภาพได้น่าสนใจค่ะ คือเรา เห็นจังหวะแรกเนี่ยเราจะเห็นต้นไม้เห็นกิ่งไม้ที่มีความโค้งสะบัดพลิ้วไหว นะคะ เหมือนจะ มีการล้อไปตามลมได้ เล่นไปกับจังหวะของใบไม้ที่มีน้ำหนักอ่อนแก่ ล้อมบรรยากาศด้วยพื้นที่สีขาวโอบรับให้รูปทรงทั้งหมดเนี่ยมันมีความเบาลอย ตรงนี้มันให้ความรู้สึกถึงความ สบายใจสุขใจอ่ะเหมือนกับทุกเส้นสายที่ปรากฏอยู่ในภาพเนี่ยกำลังส่งเสียงร้อง แบบมีความสุข ประกอบกับจุดเด่นของภาพก็คือภาพเสือที่ กำลังปีนป่ายอยู่บนต้นไม้เนี่ย ถึงแม้ว่ามันเป็นจังหวะเพียงชั่วขณะที่เขากำลังทรงตัวเหมือนจะอยู่ในอาการไม่มั่นคงแต่โดยธรรมชาติของเสือเนี่ยเมื่ออยู่บนต้นไม้เราจะเห็นว่า เขาอยู่ในที่ที่ปลอดภัยที่สุด เขาอยู่ในที่ที่เขาพร้อมที่จะพลางตัวซ่อนเร้นแฝงกายตรงนี้เรารู้สึกว่ามันเป็นความน่าสนใจจริงๆสำหรับการวางองค์ประกอบของภาพนี้อีกอย่างอีกประการหนึ่งก็คือเมื่อเราพิจารณาที่ลายของเสือเนี่ยเสือตัวนี้จะมีลวดลายที่มีจุดเด่นอยู่บางส่วนถ้าคุณพิจารณาดูดีๆคุณจะเห็นรูปหัวใจ รูปหัวใจอยู่ที่แขนข้างซ้ายข้างซ้ายข้างขวาแล้วก็น่าจะเป็นตรงใบหูตรงนี้จะเป็นการวางจังหวะที่เหมือนแฝงสัญลักษณ์อะไรบางอย่างเพื่อสื่อถึงความมีชีวิตจิตใจของเสือตัวนี้ นะคะ